ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างครับ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรสุพัฒน์เหรอครับ สวัสดีจ้า มีใครอยู่บ้างเอ่ยวันนี้ อยู่อยู่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไหนกันบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ทุ่งสง สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ขับครับ มาสามสิบเจ็ดเมื่อคืน ตอนนี้อยู่ทุ่งสง สวัสดีจ้า โอ้โห ไม่กลับบ้านเหรอครับ อยู่ชะอวดแต่ไปทำงานอยู่กรุงเทพ ทำงานนานยังครับผมที่กรุงเทพ อยู่ชุมพรเหรอ ไม่เห็น ไม่เห็นเจอกันเลยครับ ผมก็อยู่ชุมพร ตอนนี้อากาศชุมพรก็หนาว ทุ่งสงตอนเช้าเช้าก็หนาวครับ โอ้โห นานเลย เป็นสิบปีแล้ว นานมาก นานมาก สวัสดีครับ คุณเสก โอ้โห อยู่สุไหงโกลกเลย โกลกหนาวไหมครับ ทำสามสิบเจ็ดมาเมื่อคืนครับ หาดใหญ่ก็น่าจะหนาวนะ น่าจะหนาวทั่วประเทศไทย แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะหนาวนานผมว่า ปกติหนาวไม่เกินอาทิตย์ แล้วก็เริ่มร้อนกันละ ตอนนี้นี่หนาวนาน นี่ก็น่าจะยังไม่เลิกงานกันแน่ๆเลย ไลฟ์ผิดเวลาสงสัยไลฟ์สดผิดเวลาแน่ๆ เลยไม่ค่อยมีคนดู คนมาคุยกันสักเท่าไหร่ ตอนนี้มีคนอยู่เก้าคน อ้าวเหลือหกคนแล้ว นี่แค่มาอยากคุยกันเฉยๆครับวันนี้ไม่มีไม่มีคลิป แต่ถ้าคนดูลดลงเรื่อยๆก็ คนคุยกันลดลงเรื่อยๆก็เดี๋ยวผมก็จะได้ลงไลฟ์ดีกว่า น่าจะยังไม่มีใครว่างกัน มีใครเชียร์ลิเวอร์พูลบ้างครับเนี่ย ก็วันนี้ก็นอนที่ทุ่งสงหนึ่งคืนครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ทำขบวนหนึ่งเจ็ดสอง จากทุ่งสงไปชุมพร นี่ครับบรรยากาศ ห้องนอน มีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์เลย นี่ก็คอมผมเอาไว้มาแต่งรูปเล่น ก็มีที่นอนมี เนี่ยครับเป็นเตียงอย่างเงี้ยครับ นี่ก็มีห้องหนึ่งเดี๋ยวก็ยังมีทั้งหมด ห้องนอนมีทั้งหมดสามห้องครับ มีทั้งพัดลมทั้งแอร์ เผื่อใครไม่ชอบนอนแอร์ก็ได้นอนพัดลม พอดีวิ่งกลางคืนก็เลยไม่ค่อยอยากทำคลิปเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันมืดครับ มองไม่เห็นอะไร เห็นแต่รางรถไฟข้างหน้า พอข้างๆก็มืดตื้อ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีทำตอนกลางวัน น่าจะทำตอนสองห้าสี่ สองห้าห้า สองห้าสี่ เมื่อกี้หลุดไปหน่อยครับ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันดีกว่า เพราะตอนนี้เหลือไม่กี่คนแล้ว ค่อยไลฟ์สดคุยกันใหม่เนาะ วันนี้บ๊ายบาย